สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลาภูเก็ต มาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมกันนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ กระเทียม พริก พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงนิดหน่อยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใบโหระพาที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือกระชายค่ะ อันนี้ป้าเพิ่มเติมไปนะคะ เป็นข้าวโพดอ่อนค่ะ ปรุงรสง่ายๆค่ะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมกันค่ะ ในส่วนของลูกชิ้นนะคะ เขาจะลูกใหญ่นะคะ เราก็จะหั่นสองค่ะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ หั่นสอง หั่นสี่ หั่นสาม แล้วแต่ได้เลยค่ะ ป้าก็จะหั่นสอง กระชายค่ะ พริกค่ะ ส่วนนี้เราก็จะเอาตำนะคะ ผสมกับกระเทียมค่ะ ความเผ็ดตามชอบได้เลย อันนี้เอาไว้โขลกนะคะ อันนี้เราก็หั่นสลัด แล้วก็ใบโหระพา ข้าวโพดค่ะ ป้าก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดหน่อย ประมาณสัก สี่ฝัก ก็มาโขลกพริกกับกระเทียม เครื่องพร้อมค่ะ เรามาลงมือผัดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกกระเทียมที่เราบุบไว้ค่ะ ผัดไปให้หอมเลยนะคะ ป้าก็จะตามด้วยข้าวโพดค่ะ เพราะว่าเขาสุกยากนิดนึง ลูกชิ้นปลาค่ะ กระชายซอย น้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิกค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ รสชาติของเราใช้ได้แล้วนะคะ ป้าก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ พริกมะเขือพวงแล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สุดท้ายก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดฉ่าลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ ความเผ็ดก็ตามชอบกันได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วละค่ะ ก็พร้อมรับทานค่ะ ผัดฉ่าลูกชิ้นปลาภูเก็ตของป้าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ รสชาติถูกใจค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ